แล้วล่ะครับที่เราจะเริ่มทำเมนูจากปลาหิมะพร้อมไหมครับพี่ไผ่
พร้อมครับ
พร้อมแล้วลุยเลยตึงตึง
โอเค
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
อืม
ตึงตึงตึง
ครับ ผมกำลังว่า จะทอดแล้วก็ทำเป็นมายองเนสใส่วาซาบิใส่
อะไรอ่ะมาถึงก็ปรึกษาเลยเหรอ
ขอเบอร์กันขอเบอร์ขอเบอร์ ขอใจแลกเบอร์โทรอยู่ เดี๋ยวสิ
จะมากไปแล้วนะ มาถึงก็ปรึกษาเลยเนี่ยนะเดี๋ยวก่อนเถอะ
อืมไปไม่ถูกเลยเจอพี่แมนเซล หาถ้วยก่อน
อันนี้ขมิ้นเหรอ ข่าอันนี้ข่า
ถ้วย ถ้วยเล็กๆนี่ นี่เลยละ
มันกำลังหยิบเครื่องปรุงนะฮะ และดูเชี่ยวชาญมากฮะ
ใจเย็นนะจ๊ะ
เดี๋ยวกันสิ อุ้ยอะไรอะเอาแล้วอะ เสร็จเลยอะ
ฮะ
เขาเอาแล้วอะ
เฮ้ยลองก่อนสิ
นู่นนะเอาแล้วแต่เบนยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยหยิบของอย่างเดียว
กรรมการเป็นคนชอบประเภทไหนครับชอบ กลิ่นแรงไหมครับทางแรงชอบกลิ่นแรงไหมถามก่อน
ได้ทุกอย่างครับ
ได้ทุกอย่างใช่ไหม
ทำเต็มที่เลย
เชฟใหญ่ส่งเสียงมาแล้วฮะ
เอาแบบสุดฝีมือเลยฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ อะไรอ่ะเสร็จแล้วเหรอ
ชื่อ คอนเซ็ปต์เลยนะครัวมั่วนิ่มใช่ไหมต้องมั่วนิ่มด้วยใช่ไหม
มันจะ
ต้องมั่วนิ่มด้วยใช่ไหม
ไม่มั่วก็ได้นะมันดูท่าทางแล้วพี่ไผ่ไม่มั่วเลยอ่ะ
เดี๋ยวสิ มั่วอยู่เนี่ย กำลังมั่วอยู่เนี่ย
แม่นี่แหละมั่วของจริง
โอ้ทิชชู่ เนียนไปหมดไงเราเลยดูไม่ออกว่ามันคืออะไร มันเนียน นั่นไปหมดเลย
ถุงมือ
โอเค พี่แมนร้องเพลงให้ฟังด้วยสิ
ฉันมันไม่มีวาสนา แล้วดูงงๆเดี๋ยวก่อนนะ
นี่เนาะ ชีลาวใช่ไหม หอมเนาะ
หอมมากเลย
หอมมากเลยอ่ะ
ยังไม่ทันเริ่มเลย
เนาะ นิ้วหายไปไหนวะ เกิดมันนี้
นี่ สิ่งที่เราขอมาแล้ว
ผักชีลาวเจอผัก
ผักชีฝรั่ง
ชีลาวเจอฝรั่งเอาสิ
เอาสิ <laughs> พี่ขอผักชีลาวผมขอผักชีฝรั่ง
มีมีดแหลมๆไหม
อัน
อันนี้แหลมๆโทษนะ
นี้เลย
ขอกระมังสักใบ เกลือ เกลือ
กล้องถ่ายตลอดเวลาเขินทำไม่ถูก เห็นนะ
เอาละ เอาเขียง มีด <laughs> มีอะไรให้ลอกมั่งอะ ใส่ถุงมือครับ หลังจากถอดถุงมือออกมาแล้ว เปียกหมดเลยนะครับ <laughs> ถุงมือไปไหนละ ขออีกหน่อยขออีกหน่อย
ถ้าแพ้ปุ๊บเรามาสมัครเรียนกับบูเดฟเฟนเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ สมัครเรียนได้ที่นี่อ้าวแล้วนิ้วโป้งอะ
นิ้วโป้งหาย
คือใส่ ถุงมือยังมั่วเลยฮะ พี่ เสร็จหรือยังอ่ะ
อ่าฮะ เรื่อยๆ อีกแล้ว
พริกไทยดำอยู่ไหนอะครับ ไม่เจอ โอ้ ต้องแบบผงมีไหมครับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเอาทางนู้นให้ครับขอโทษนะคะแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
ทำอะไรดีอ่ะยังนึกไม่ออกเลย
ขอหน่อยได้ไหม
อ่ะได้
ขอหน่อยนะ
อยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไร
อยู่ในนั้น
จะเอาหน้าตาเป็นแบบไหนดี วิธีการ create เนี่ย
ไม่ อ๋อเออใช่ นี่เกลือ
นะ
หมด
แอบดูหน่อย
ไม่ต้องแล้ว
แอบดู
เข้าตำเลยต้องเข้าตำเลยไม่เป็นไร ขอโทษนะคะ
เราจะเล่นกันแบบไหนดี
ไม่แคร์ อะไรอย่างอ่ะ
โหละเอียดแล้ว
เดี๋ยวนะ
ทอดแบบทอดทอดเนาะ ได้ไหม
คิวบนกระทะใช่ไหมครับ
เออกินเป็นกระทะ เพราะว่าผมอยากให้มัน ไม่แข็ง ไม่แข็งมาก
อ๋อ
ได้ไหม
ได้ครับประมาณนี้พอดี
แล้วเดี๋ยวอันนี้ก็ให้กิวไม่ไหม้นิดนึง เราค่อยมาเล่นกับมัน
โอเค
ฟิวจะได้หอมๆหน่อย
อันนี้น้ำมันอะไรอะครับ
ใช่น้ำมันพืชครับน้ำมันรำข้าว
น้ำมันข้าวใช่ปะมีเนยไหมครับ
เนยอยู่ฝั่งเลย
อุ้ย ของเรา เอาไปก่อน
ขอนิดนึง
ห่วงแล้วนะห่วงของ
ผงของ
ห่วงของ
ตรงกลางกดใช่ไหม กดล็อกไงอ่ะ เนี่ยกดเนี่ยนะ ปิดแก๊ส มันเหมือนบาง มันยังไม่ค่อยนั่น รอหน่อยนะ ให้ข้างนอกมันเข้มก่อน แล้วก็ พริกไทยไทยพริกไทยพริกไทย
พริกไทยไทย
แต่ ไหนครับอ๋อพริกไทยใช่ไหม ตาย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 
ถ้วย ไปหม้อก็ได้หม้อก็ได้
วาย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 
โอ้โหเสียงตำแบบนี้แบบว่าต้องไปขอเลยทีเดียวอ่ะ <laughs> ขอเนย
ทำยังไงให้มันน่ากิน โอเคแล้วสีประมาณนี้ผมว่าน่าจะโอเคข้างในน่าจะโอเคเนอะ
ข้างๆอีกหน่อย
ข้างๆหน่อยอ่ะ
สีมันจะได้
จะได้สวยใช่ไหม
ใช่
ตายงั้นคัดช็อตขึ้นเมื่อกี้ก่อนไปนะก่อนนะ อย่าเพิ่งขึ้นนะ ไม่กลัวบอกให้มันจะได้สวยๆคู่แข่งเป็นดีเจแมนไม่ได้ ไม่สวยไม่เลิศไม่ได้ แต่เนื้อมันจะดูดึงๆดีนะพี่
ใช่ไหม
ใช่
มันเป็นอะไรที่แบบเลิศมากอ่ะ
ใช่ ทำอะไรก็อร่อยยกเว้นเราทำ
ที่เราได้ทำ <laughs> จะช่วยใช่ไหมครับ ฝากดูปลานิดหนึ่งได้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะ
ที่เหลือนี่เขาค่อยเอากลับบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่กินกันเลยล่ะ
ปลาที่เหลือ
เขาจะมา เขาจะให้เราไหมอ่ะ ขอด้วยอะไรเงี้ย